สวัสดีครับช่วงสายๆวันอาทิตย์ครับ วันนี้ทีมงานแม่น้องกระเชนพามาตัดดอกดาวเรืองครับ พามาตัดมีดแรก ห้าพัน ต้นครับ มาดูว่าจะได้กี่ดอกกันครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับทีมงานตัดดอกดาวเรืองครับ
แปดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสาม
อาจจะตัดช้าหน่อยนะคะมือใหม่ มือใหม่
เป็นไงบ้างแม่มีดแรก
อันที่มัน
โอ้โห
อันที่มันติดไอ้
ห้าพันต้น
ได้เยอะมาก
เต็ม
ได้ห้าตะกร้าแล้วเนี่ย
อันที่มันเต็มดอกดาวเรืองมีหนึ่งร้อยหนึ่ง
ห้าพันต้นคิดว่าจะได้กี่ดอก
สามแถวเอง
มีดแรก
อืม น่า น่าจะประมาณห้าหกพันดอกนะ
ทำไมเยอะแท้
เอาก็ทำได้ดีเนาะ
เอาดอกเล็กด้วยไงที่มันแบบอันเนี้ยเต็มดอกอ่ะ
ทีมงานรุ่นจิ๋วครับ สีชมพูทั้งชุด คนสวยเนาะคู่กับความสวยงามของดอกไม้
คนไม่สวยค่ะดำทุกตัว
ดำทุกตัว หมายว่าดำทุกตัวลูก
ดำทุกคน
พามาตัดมีดแรกครับ
ทุกคนไม่ใช่ทุกตัว
ห้าพันต้น ในพื้นที่เกือบเกือบสองงานครับ นี่ครับ
ได้อัตโนมัติมาก
ดอกนี้ โอ้ใหญ่มากครับ เกือบเกือบเท่าฝ่ามือครับ
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ใช่ไหมใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ดอกแรกจะได้เบอร์ศูนย์เยอะ เพราะว่าดอกมันจะใหญ่มาก
ทีมงานว่ามีดแรกเบอร์ศูนย์น่าจะเยอะครับ
อืม วะ
เราอะไรสดเลยเนาะ เฮ้ยเรานักบอกข่าวนี่เอง
นี่ครับกองเชียร์
มาดู
จ้า จะเอา
มีกองเชียร์มาช่วยเชียร์ครับ
อยู่ใต้ร่ม รถแชมป์ไปส่งบ้านอะไรนะ
ตัดเสร็จแล้วเราจะไปส่งให้เถ้าแก่
ไปส่งบ้านไหน
ที่บ้านปงตึก
ปงตึกมันอยู่ใกล้ช่องโจมไหม
ไม่ใกล้ไกลอยู่
ไกลอยู่
แต่เป็นเส้นไปช่องจอมครับ
บอก
นี่ครับดอกไม้สวยไหมครับ
เลย
วันนี้ป้ามาดูถึงสวนครับ
มาให้กำลังใจค่ะ
เอ อ อะไรแค่จะจุ่มในก็เป็นกองใหญ่แล้วนะ
ก็ต้องมาดูว่าจะได้กี่ดอก
วันนี้ไม่ได้รดบ่
มีดแรกครับ
ยังไม่ได้รดน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ประดงเขาให้หยุด
ก่อนตัดเราจะงด หนึ่งวันครับ
เวลาจะเอาดอกต้องงดหนึ่งวัน
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำมันอยู่ในดอกมันจะเป็นรา
อืม เฮ้แชมป์กี่ร่วงใครทำร่วง
มันน่าจะดอกมันนาน
อันนี้ก็ร่วงอีก
ไหน
ไม่นู่นนะมันหลุดจากต้นมันเลยเด้
ไหนมัน สดชื่นวันนี้อากาศดี
อากาศหนาวมันมันเบ่งบานดีเนาะ
แดดออกแต่ว่าไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นๆ ตัดดอกไม้สบาย สบายก็ไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ต้องทำนาก็ได้เงินเนาะแบบนี้
เอาขนม
ไม่ต้องทำนาหรอกให้มันเหนื่อย
หนึ่งเดือนครึ่งก็โดน
อืมอืมดอกดอกใหญ่กว่าเดิม
ไหน
ปลาดุกเนาะ
หลังจากที่เราตัดดอกเต็มตะกร้าแล้วนะครับ เราจะนำดอกไม้ไปกองไว้เพื่อคัดแยกไซส์ แล้วก็แพ็คใส่ถุงต่อไปนะครับ
ได้เงินแล้วยังเนี่ยทำแบบ
นี่มีแต่ทีมงานรุ่นจิ๋วทั้งนั้นครับ นี่นะครับเราจะมากองไว้ตรงนี้ครับ เอามากองรวมกัน เพื่อทำการคัดแยก นอกจากมีดาวเรืองแล้วนะครับ ยังมีโรงสีข้าว เผื่อท่านใดจะมาใช้บริการครับ อยู่ที่บ้านโพนชายหมู่ที่ห้าตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ โรงสีข้าวยากรไร้ครับ มาใช้บริการได้ครับ เป็นไงยังไหม
สบายมากค่ะ
ทีมงานรุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว เป็นช่วงวันหยุดวันอาทิตย์พอดีครับ อันนี้ไม่ได้จ้างนะครับ ฟรีครับ
เสร็จเลย
อ๋อปิด
เราได้ตัดดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เย้
ต่อไปเราจะคัดแยกไซส์แล้วก็แพ็คใส่ถุงครับ ผมจะคัดแยกดอกดาวเรืองออกเป็นเบอร์นะครับ ประกอบด้วยเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองครับ ดอก ขนาดนี้นะครับจะเป็นเบอร์ศูนย์ครับ ขนาดนี้เบอร์หนึ่งครับ แล้วก็เบอร์สองครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถือว่ามีเชื้อราครับ เราจะคัดออกครับ แพ็คดาวเรืองเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกขึ้นรถกันครับ เสร็จแล้วจะมาสรุปยอดว่าได้กี่ดอกครับ สรุปยอดดาวเรืองนะครับ มีดแรก ห้าพัน ต้น มาดูว่าจะได้กี่ดอก เบอร์ศูนย์ หนึ่งพันห้าร้อย ดอก เบอร์หนึ่ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอก เบอร์สอง หนึ่งพัน ดอก สรุปทั้งสิ้นนะครับ ได้ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอกครับ รอบต่อไปนะครับ มีดที่สอง ได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ ทีมงานแม่น้องกระเชนพร้อมลุยครับ